ไงบ้างคะ
มันสามารถแล้วก็แล้วก็หวานมาก
โอ้ มันฉ่ำมากมันคืออะไรคะ
โตมาก โตมาก
อ่าโตมากแล้วก็ มันเป็นสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ใช่
อืม
มันมันโตมากเลย
โตมาก อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะเดี๋ยวชิมให้ดู
ค่ะ ชิมเลยค่ะ
แม่
อืมอร่อย
ทานด้วย
เหรอ อืม
แม่
อร่อย
ทานด้วย
เดี๋ยวเราจะจิ้ม
จิ้มไหมคะ
จิ้มค่ะ
อ่า จิ้มเลยค่ะ
ไม่เผ็ดหรอก ใช่ไหม
อืม
ไงคะ
อร่อย
รสชาติดี
มีแตงโมเหลืองด้วย
นี่ค่ะเต็มไปหมดเลยของ เราเอาไปบ้านยายไหมคะ เราเราไปโรงเรียนวันไหนบ๊ายบายค่ะ